และตอนนี้นะคะด้านหลังของโซก็คือบ้านแฝดค่ะ ชื่อแบบบ้านว่า Privacy ค่ะ หน้ากว้างถึง สิบ เมตรเลยนะคะ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร เข้าไปดูด้านในดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง มาที่โซนแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้อง living room ค่ะ ทางโครงการเนี่ยวางโซฟาตัวมหึมาใหญ่ขนาดนี้เอาไว้ แต่ว่าเราสามารถสังเกตได้นะคะว่าด้านข้างยังคงเหลือที่ไว้วางโคมไฟด้วยเช่นกัน หากท่านไหนไม่อยากได้โซฟาตัวใหญ่ขนาดนี้วางก็สามารถเอาออกแล้วก็วางโต๊ะทำงานก็ได้ด้วยนะคะ เราสามารถสังเกตได้ระหว่างโซฟาแล้วก็ทีวีเนี่ยมีสเปซที่ค่อนข้างกว้างมาก สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายแบบ ความรู้สึกตรงนี้คือโซรู้สึกว่ามันโปร่งสบายมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าความสูงระหว่าง floor to ceiling ของที่เนี่ย สองจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะ เหนือบนทีวีตรงนี้เราสามารถบิวเป็นเชลฟ์ไว้วางซีดีก็ได้ หรือว่าจะเป็นหนังสือ accessory ต่างๆ ก็เหมาะเช่นกันค่ะ เราไปดูโซน dining room ที่อยู่ด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้เดินมานิดเดียวก็จะเจอโซน dining room ค่ะ ตรงนี้สามารถรองรับได้ถึง หก ท่านด้วยกันนะคะ กว้างมากๆ จริงๆ เสริมเข้าไปอีกท่านหนึ่งก็ได้นะ เป็น เจ็ด ก็ได้โซว่า ตรงนี้ข้างๆ ทางโครงการอะบิวไว้วางของตกแต่งหนังสือต่างๆ แต่หากเพื่อนๆท่านไหนมองว่าเอาเป็น pantry ดีกว่า เอาเป็นโต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะทำการบ้านของน้องๆ ก็ได้เช่นกันตามความเหมาะสมสามารถใช้สอยได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆค่ะ ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะคะ หน้ากว้างถึง หกจุดห้า เมตรเลยนะคะ ความลึก สอง เมตร ตรงนี้นะคะทางโครงการเขาบิวไว้เป็นไอเดียให้แก่ผู้เข้าพักค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของผู้เข้าพักได้นะคะ ถ้าเป็นโซนะคะ โซอยากจะมีเตาอบขนมปัง มีเตาไฟฟ้าตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นฮูดดูดควันค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆ แล้วก็ตกแต่งได้เยอะมากๆ ตามไอเดียของเราเลย ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นโซนซักล้างค่ะ เดี๋ยวโซพาไปดูโซนอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โซพามาดูไฮไลท์ของชั้นหนึ่งกันค่ะ คือห้องนอนที่สี่ค่ะ นี่นะคะขนาดโครงการเนี่ยวางเตียง king size เอาไว้เราสามารถเห็นได้เลยว่าเรายังมีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างเตียงอีกนะคะ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะวางทีวีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำทีวีไปติดตรงกำแพงเนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างอีก แล้วก็ด้านบนสามารถ build เป็น shelf ซี ดี accessory ต่างๆ ด้านขวาของเตียงของเราเนี่ยก็มี closet ค่ะ ตู้เสื้อผ้า ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากได้เป็นตู้เสื้อผ้า อยากได้เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะอ่านหนังสือ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าก็ปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของเราอะเนาะ ไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ตามมาเร็ว ตรงนี้นะคะขอแนะนำตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นช่องไฟค่ะ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาประหยัดไฟมากๆ ไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันก็ได้ เพราะว่าแสงเนี้ยส่องเข้าไปภายในบ้านทำให้แบบประหยัดไฟหลายดวงเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เลย ตามมาค่ะ ตรงนี้เป็นชานพักนะคะ มาค่ะ มาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือห้อง Master Bedroom โอ้โห ใหญ่อลังการมากๆ หน้าต่างนี่คือเต็มไปหมด ตรงนี้มีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ย อยากจะเดินมาตื่นมารับลมเช้าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ เตียงใหญ่ ตรงนี้มีโซฟาเล็กอีกปลายเตียง เยอะขนาดนี้ยังเหลือพื้นที่ใช้สอย เยอะมาก ข้างๆเตียงตรงนั้นก็มีอีกค่ะ สามารถทำเป็นเชลฟ์วางหนังสือ อเนกประสงค์มากๆค่ะ ทีวี แต่ว่าขาดอะไรไป ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน นี่ค่ะ นี่ นี่คือ walk-in closet ค่ะ นี่ความฝันของหญิงสาวทุกคน การมี walk-in closet เป็นของตัวเอง ตู้เสื้อผ้าใส่ไปเลยค่ะ ข้างบน กระเป๋า accessory ต่างๆ นี่แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยบิวไว้เป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งโซว่าก็เหมาะนะคะ เพราะช่วงนี้เรา work from home แล้วก็ห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการซูม ประชุมเงียบสงบตัดขาดจากโลกภายนอกโฟกัสเรื่องงานค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็น shelf เราสามารถไว้หนังสือ accessory ต่างๆ ก็เหมาะสมเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องทำงานไปเลยค่ะ ห้องทำการบ้านลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปดูห้องข้างๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องนอนอีกห้องนึงโซว่าตรงเนี้ยเหมาะกับการเป็นห้องแขกค่ะ ห้องนอนแขก จุดเด่นของห้องเนี้ยคือหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราเปิดทั้งสองบานเนี่ย ลมพัดผ่านไม่ต้องเปิดแอร์ที่สำคัญแสงธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟ ประหยัดประหยัด ประหยัดค่ะ นี่ขนาดเราวางเตียง king size เอาไว้ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างเยอะ จริงๆไม่หนีกันเลยนะคะ ตรงนี้ด้านข้างค่ะเรามาดู ตู้เสื้อผ้า ถ้าไม่อยากได้ตู้เสื้อผ้าก็สามารถบิวเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกัน โต๊ะทำงานต่างๆ ก็โอเคเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ เรามีห้องน้ำค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แล้วก็ครบครันมากๆนะคะสำหรับที่นี่ค่ะ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวนโซชอบ คุณชอบไหมคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวน ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ Trendy และก็แบบ Privacy ที่โซพาชม ส่วนโซเนี่ยชอบทั้งสองแบบเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากโครงการ The Modish ชัยพฤกษ์วงแหวนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้เพื่อเข้าชมโครงการนะคะ ทางโครงการเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ